ไปเจ้า จะได้ก็เจ้า
บ่ใจ้ผักแคบ
ก็แบบให้ไม่ได้ผ้าแคบกะ
เออ
มีผ้าแคบขายก็
หนี
ผ้าแคบเอาที่ไหนนี่
เจอพอทั้งห้ามกัน <laughs>
นึกว่าผ้าแคบ เจ้า เออนี่เนาะปีเอานี่ทำหัว ตะกี้ปีไปได้ถอนปีก
อันนี้ แต่เดียวครับเอา
สงสารมันนะ
ขายยังได้แม่
75จ้ะ เอาเท่าไหร่
เอากี่ตัว
ตัวละ75อีกอะ
ขีดโล
ร้อยขีด
ขีด
150
<laughs>
ขีดไม่ขีดอะไร
กลับมา
ก็หลายโล
ขีบใส่เลย
โตก็โต
โอ้ยมันอย่ามาร้อง
โตแล้วทำ ฮะก็หาป่ะ
บีบแล้วมันอืดอ่ะตัว
ต้องเป็นลม
ต้นมันเป็นลมอันอึ่งอ่างมัน
โอ้ตัวเกินขีดแล้ว
อ๋อ
เออตัวเกินโลแล้วด้วย
อึ่งอ่างมันที่มันปลอมตัว
นี่ไงขนาด
อ๋ออันนี้ใส่ให้ตัวเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยว ปลอมตัวมันใหญ่พอแล้วกัน พอแล้วกัน
150อ่ะ
สามตัวพอแล้ว
สามตัว80 บาท
สามตัวพอเนาะ
จ้า
เดี๋ยวนะเจ้า ตัวกัน
ผมเอาไปเถอะ พอนึ่งนะครับบอกขยะ
เจ้า
อ๋ออันนี้ก็มี ตัวใหญ่ขนาด
ไปเลยเจ้า
ก็ได้แม่
5 บาท
5 บาท
เอาสองมัดเจ้า
หลวงพ่อมาก่อน
เอาเจ้านี่คนเดียวเนาะ เจ้า มาสวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้าเดี๋ยวเราจะมาทำแกงแคนะเจ้าแกงแคกบเนาะ บางคนอาจจะไม่ชอบกินกบเนาะแต่ว่า มันล้ำนะเจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันเลยเนาะอันนี้เป็น เครื่องแกงนะเจ้าที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะมีหอมแดงมีพริกแห้ง แล้วก็มีจะไคร้นะเจ้าแล้วก็มีผิวมะกรูดน้อยนึงเนาะแล้วก็มีกระเทียมนะเจ้ากระเทียมอันนี้เราก็เตรียมล้างไว้หมดละแล้วก็ ใส่ ถั่วเน่าเข้าไปเกลืองแผ่นนะเจ้า เดี๋ยวเราเอามาปั่นเลยเนาะเพราะว่า มันมืดละเดี๋ยวมันจะบะตันกินเนาะเราก็ปั่นเลยเราบะตำนี่นะเจ้าเราก็ใส่ เครื่องทั้งหมดลงไปนะเจ้าแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าบะอันมันจะปั่นแบบไปแล้วตอนนี้คือมันแน่นนะเจ้าเขาจริงๆเขาต้องใส่กะปิลงไปตัวเนาะแต่ว่ามันแน่นเขาก็เลยบะใส่เตือเดี๋ยวเขามาใส่ทีหลังนะเจ้ากะปินี่นะเดี๋ยวเขาไปปั่นกันก่อนนะเจ้า นี่นะเจ้าหลังจากเขาปั่นได้ คือมันแหลกแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเขามาใส่กะปิลงไป สักจ้อนปลายเนาะจ้อนหนึ่งไปเลย ลงไป ปอละ แล้วเฮาก็จะมาปั่นแหมสักปื๊ดนึ่งนะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋น เจ้า หลังจากตี้เฮาปั่นน้ำพริกใส่กะปิอะหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาผัดน้ำพริกกั๋นก่อนนะเจ้า ก็คือใส่น้ำมันพืชลงไปก่อน นี่นะเจ้า เปิดยากหน่อยเนาะ เฮาก็ได้น้ำพริกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำพริกลงในน้ำมันเลย ผัดหื้อมันปอหอมนะเจ้า หื้อแห้งหน่อย แล้วเฮาก็ใส่กบ นี่นะเจ้า หลังจากเฮาผัดน้ำพริกได้สักกำนะเจ้า เฮาก็ใส่กบตี้เฮาใส่ไว้แล้วเนาะ อันนี้เป๋นกบตี้เขาเอาไปเผาหนังแล้วนะเจ้า มันจะบ่สุกตังในนะเจ้า เฮาต้องเอามาผัดน้ำพริกก่อน ใส่ลงไป เจ้า ผัดกบหื้อมันหอม หื้อมันแห้งสักหน่อยนะเจ้า แล้วก็ค่อยเติมน้ำเนาะ นี่นะเจ้า ส่วนผักตี้เฮาจะใจ๊นะเจ้า แกงแคของเฮา อันนี้จะเป๋นผักชนิดแข็งเนาะ ก็จะมีบะเขือ บะแขว้งอะ บ้านเฮาฮ้องบะแขว้งเนาะ แล้วก็มีบะเขือนะเจ้า บะเขืออ่อนสีม่วงนี่ แล้วก็มีถั่วพู มีดอกข่านะเจ้า มีบะถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็มีพริก พริกแด้เอาไว้ลอยเนาะเจ้า แล้วก็ส่วนผักใบนะเจ้า ก็จะมีชะอม มีตำลึงนะเจ้า ผักแคบบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีใบชะพลูนะเจ้า ใบชะพลู แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเจ้า แล้วก็ใบพริกนะเจ้า ตี้ขาดบ่ได้ เพราะมันจะได้ทำหื้อหอมเนาะ อันนี้เฮาก็ล้างเตรียมไว้แล้วนะเจ้า นี่นะเจ้า หลังจากตี้เฮาคั่วน้ำพริกกับกบ หื้อมันแห้ม มันก็บ่แห้มนักเนาะ เพราะมันเป๋นน้ำพริกตี้ต๋ำใส่น้ำ ปั่นใส่น้ำเนาะ มันบ่ได้ต๋ำ มันก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า คั่วไปได้สักประมาณ 5 นาทีแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮามาใส่น้ำ น้ำนี่เฮาก็เอาล้างเครื่องปั่นตี้เฮาปั่นตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย บ่ถ้าใส่น้ำนักเตื้อนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเฮาใส่ผักลงไปแล้วน้ำในผักมันจะออกเนาะ เดี๋ยวเฮาต้มไปแหมสักกำนะเจ้า แล้วก็ค่อยใส่ผัก เจ้า หลังจากตี้เฮาใส่ผักแข็งไปแล้วเนาะ ต้มได้สักกำ เฮาก็ใส่ผักใบลงไปนะเจ้า ใส่ผักใบลงไปเลย ต๋อนนี้นะเจ้า หลังจากตี้เฮาใส่ผักลงทุกอย่างแล้วนะเจ้า เฮาก็เติมน้ำเพิ่มเนาะ เพราะว่าผักมันนัก และน้ำมันน้อยเนาะ นี่นะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะเจ้าตะกี้เราแอบจิ้มไปเนาะมันก็ จางเค็มนะเจ้าเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งน้อยเดียวนะเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาเพิ่ม เพราะว่าผักกับน้ำมันหนักเนาะ กะปิมันมาถึงถ้ากะปิมันถึงมันก็จะเค็มเราบ่ต้องปรุงอย่างเพิ่มเลยแต่นี่ ผักมันหนักมันก็เลยจางเราก็ใส่เกลือกับน้ำปลาลงไปนะเจ้า แต่ว่าจิ้มก่อนนะเจ้าบางอันมันจะเค็มล้ำไป แกงแคของเราก็เสร็จแล้วนะเจ้าหลังจากที่เราปรุง รสด้วยเกลือกับ น้ำปลาลงไปเนาะแต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันเค็มโดดไปเนาะเราก็ใส่น้ำตาลทรายกับผงนัวเพื่อตัดรสได้นะเจ้าใส่น้ำตาลลงไปน้อยเดียวนะเจ้าห้ามใส่หนักบางอันมันจะหวาน มันก็จะได้รสกลมกล่อมมากขึ้นนะเจ้า ตอนนี้แกงเราก็สุกแล้วเนาะเราปิดแก๊สแล้วเราตักกันเลย แกงแคกบของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไปด้วยแกงแคกบถ้วยนี่นะเจ้าจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องม่วนขนาดด้วยนะเจ้าบ๊ายบาย